ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้นะครับหัวข้อ topic วันนี้ซื้อหุ้นกู้ Double A หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชน สองแสน บาท อายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เปิดให้ผู้ลงทุนทั่วไปได้จองซื้อ สองแสน บาท จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และและร่างสื่อชี้ชวนบริษัท ดับเบิ้ล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้ระยะยาวชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยให้สิทธิ์ผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ได้ก่อนครบกำหนดนะครับหุ้นกู้ของบริษัท ดับเบิ้ล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชนครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ชุดที่หนึ่ง เรามาดูกันชุดที่หนึ่ง อายุ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ยนะครับ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนไม่เกิน สองห้าเจ็ดสาม นะครับเสนอขายไม่เกิน สอง ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพัน ล้านบาทและอีกชุดหนึ่งชุดที่สอง อายุ เจ็ด ปีอัตราดอกเบี้ย ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดห้า นะครับ ให้เสนอ ผู้ออกหุ้นกู้นะครับสามารถไถ่ถอนก่อนครบกำหนดไถ่ถอนได้เสนอขายไม่เกิน หนึ่ง ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านบาทชำระดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนตลอดอายุหุ้นกู้นั่นเอง เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับมูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาททั้งสองชุดนั้นเสนอขายรวมไม่เกิน สาม ล้านหน่วยนะครับและมีมูลค่ารวมทั้งสิ้นไม่เกิน สามพัน ล้านบาทนั่นเองนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้ในการเสนอขายภายใต้วงเงินนะครับ สองหมื่น เอ่อ สองหมื่น ล้านบาทนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับ บี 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 โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด นั่นเองนะครับผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นั่นเองผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับ ซื้อหุ้นกู้ สองแสน บาทอายุ ห้า ปีให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน สาม เดือนให้อัตราดอกเบี้ยทีหนึ่งเรามาดูกันเดือนที่ หนึ่งถึงสาม เงินต้น สองแสน ดอกเบี้ย สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยรับ สองพัน สองร้อยหกสิบแปดบาทสี่สิบเก้าสตางค์เดือนที่ สี่ถึงหก จำนวนวันนะครับเก้าสิบเอ็ดวันดอกเบี้ยให้รับ สองพันสองร้อยเก้าสิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์เดือนที่ เจ็ดถึงเก้า จำนวนวัน เก้าสิบสองวันดอกเบี้ยให้รับ สองพันสามร้อยสิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์เดือนที่ สิบถึงสิบสอง จำนวนวัน เก้าสิบสองวันดอกเบี้ยให้รับ สองพันสามร้อยสิบแปดบาทเก้าสิบสตางค์รวมอัตราดอกเบี้ยห้าปีคือนะครับ สี่หมื่นหกพัน บาทรับไปเลย ดอกเบี้ยหักภาษีให้จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่หมื่นหกพัน บาทหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หัก หกพันเก้าร้อย บาทเหลือนะครับ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทรับไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น สองแสน บวกดอกเบี้ย สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทเป็น สองแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทรับไปเลย ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้เดี๋ยวกลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ของบริษัท ดับเบิล เอ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จำกัดมหาชนกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะผลัดเปลี่ยนตัวเลขตัวเงินนะครับหรือชุดอายุของตัวหุ้นกู้นะครับมาพูดคุยกันเราจะได้รู้เนาะว่าถ้าเราลงทุนเท่านี้เราจะได้นะครับรับอัตราดอกเบี้ยนะครับต่อเดือนต่อสามเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ